หอยสด
หมึกสด
เอามาแล้วครับโอ้โหตำถาดทะเลรวม
ปูสด
ไม่ไม่ไม่มีเส้นมะละกอนะเพราะว่าตำทะเลรวม
แซลมอน เอ่อตำทะเลรวมไม่มีเส้นมะละกอครับนี่ไงครับแซลมอน แซลมอนสดนะ
เราลุยลุยกันเลยดิ
โอ้ ถาดนี้สามร้อยห้าสิบครับ
หรือมันเป็นพันสามร้อยห้าสิบ
พ่อแซลมอนมันเป็นปลาลูกครึ่งไม่ใช่เหรอ
แล้ว
ครึ่งน้ำเค็มครึ่งน้
โอ้โหเด็กๆชอบเลยเนี่ย
ใคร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 ก็ได้ตักเดี๋ยวมันให้หน่อย
อ่า
เอาให้หน่อยดิ
ำแล้ว
ก็เอาให้หน่อย
เอาไหม
หืม
อันนี้
เอาแซลมอนเหรอ
เอาไป
อืม อันนี้หอยนางรมครับ
เอาออก ออก อืมจะกินแซลมอน
อืม อร่อย
อุ้ยเราซื้อลูกค้าให้แม่
มันเหลืออีกสองเอาไหม
อะไรอ่ะ
แซลมอน พี่ไม่แม่กันเลย
บีบมะนาวไหมลูก
เอาเลย
พอแล้วมันเปรี้ยวแล้วมั้ง
บีบ เหรอยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ บีบมะนาวได้นะครับเออ
อ่ะแม่ แม่
ไม่เอาไม่เอา
แม่ไม่เอาถ้างั้นหนูขอ
ให้พ่อให้พ่อ
โอ้โห หนวดหมึกหนวดหมึก ก็ขอหนวดหมึกหน่อย อืมสุดยอดเลยครับ อืม บีบมะนาวแล้วรสชาติดีขึ้น อ่า อร่อย
แม่คนกันมา
อืมคลุกเคล้าด้วยคลุกเคล้า อร่อยมากเพื่อนๆครับอืมได้เลย
แซลมอนอีก
ปานิงเห็นปานิงจะอยากกินแล้วไปแล้ว
เออ <laughs> เดี๋ยวค่อยพาคนมากิน
<laughs>
โอ้ แม่แม่จะเอาแซลมอนอีกอ่ะ
เอาเลยลูกแม่ไม่กินแซลมอน
หนูสามชิ้นแล้วแซลมอน แต่หนูยังเห็นแซลมอนอยู่นี้อีกอ่ะใครจะเอาอ่ะ
แล้วให้พ่อให้พ่อ
เพราะเอาไหมแซลมอนอีก
แซลมอนอ่าเดี๋ยวพ่อหยิบเองลูก
ข้าวให้หมดเลยนะ โอเค
แซลมอนแซลมอน
แล้วจบแล้วพอ แห่ปราสาทผึ้งสนุกสนุก
อืม อืม เนื้อหอยนางรมครับ
เออพอมาชมแห่เทียนพรรษา
อืม
กับขบวนสร้างสรรค์ แห่เทียนพรรษา
อืม ครับ
กดมาที่เพิ่มเติมกันคุณพ่อจะเห็น
แกง
เอาพ่อเองทำไมได้จานใหญ่
ไม่จานข้าวเขาใส่ข้าวมาเนี่ยจานเล็กอยู่นี่
คือไม่เอาไก่เลยลูก ใครจะไปเอาไก่พ่อ
อืม
พ่อกินไก่ใช่ไหมแม่ พ่อจะปากเนี่ย
ปลาร้าก็เก็บ
อืม กินหมดแล้วนะ อืมกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งสุก นี่แหละ นี่แหละ
กุ้งสด แรกนอนไปโรงเรียนแล้ว อะไรคือกัน อ่ะ
แซลมอนครับแซลมอน
ไม่ ยังไม่เอา
เอาแม่
เดี๋ยวจัดให้อยู่ดี
ทุกทำไมไม่แบ่งแซลมอนพี่ด้วยล่ะ
กินแล้ว
นะ เหรอ <laughs> ดูมันเอาเอาคนเดียวหมดเลย
เหลืออยู่
พี่จะได้เรียน
ชิมปลาร้าบ้านเป็นไง
พี่จะได้เรียนเก่งนะ
มันเงียบเผ็ดเหรอ
ได้อยู่ถ้าเอามาตำเนี่ยได้อยู่ถ้ากินเฉยๆนั้นไม่ได้
อืม
ทำไมเหรอแม่
อืม ข้าวกินไปใส่
ถ้ามีวาซาบิจะดีนะ แต่เขาเอามาตำกับส้มตำแล้วไงมันก็เลย
ก็อร่อยแล้วไง
อร่อยแล้ว
มันก็เลยฆ่าพยาธิได้แล้ว
พาไปยาอะไรแล้ว
อืม อืม นะครับ แกงเห็ดหน่อย พอพอตำมาแล้วไม่มีใครลงแกงเห็ดอ่ะ
พ่อคลิปใหม่มาแล้วพ่อคลิปใหม่มาแล้ว
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ อืม ไก่ทอดก็โอเคครับ
มีมีคนกด dislike ไหม
ไม่รู้เขาไม่บอก จะลองกินเค็ม
พริก